สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาปองนะคะ เป็นตัวละคร ซึ่งเป็นตู้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เนาะ ตัวที่เราอยากได้นะคะ ก็คือน้องโจเซฟนั่นเองนะจ๊ะ ได้ตัวนี้คือจบเลย โอเคนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า อุ๊ย 5 ตัวเลยหรือเปิดมาก็น่าลุ้นเลยเวอร์
出るんだな、リバウール。遠慮なく行くぞ。
เอาดิ เปิดมาได้เลย เอาป่ะ ไม่วิบวับเลย
翼。
ไม่วิบวับเลยแม้แต่น้อย ไม่น่าลุ้นแล้ว
仕事カルスのプレーを見せてやるぜ。
ไม่น่ารักเลย ไปต่อ น้องนก น้องนก 2ตัวจืดๆจางๆ
必死でついてこい。
อ่ะ สักหน่อย สักหน่อย แป๊ว ไม่มีใครมายืนเชียร์เราเลย ผ่านไปเลยดีกว่า โอเค มีการันตีนะรอบเนี้ยทุกคน น้องนก 4-5 ตัว
必死でついてこい。
แต่ทำไมสีพื้นมันจืดจัง แต่อันนี้น่าลุ้นแล้ว ปิ้ว เอ้ย อุ้ย มีวิบวับ วิบวับว่ะ เอา
俺が試合を決めてやるぜ。
มันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ เราต้อง อุ้ย อุ้ย อุ้ย
俺の本気のディフェンスを見せてやる。
โอ้โห มาทุกตัวยกเว้นตัวที่ต้องการ ฮัลโหล โจเซฟอะ โจเซฟ ไปต่อ มันน่าโมโหยิ่งนัก
チームを勝利に導いてやる。
น้องนก 4ตัว ไป แฮวอีกแล้ว ไม่มีใครมาเชียร์เราเลย ไม่น่ารักเลยเนี่ย อ่ะ การันตีและ ขอโจเซฟนะ ขอโจเซฟ ปิ้ว
俺たちはまだ終わりじゃない。無様なところは見せられないんだ。
โจเซฟเปล่า เอาว่ะ เอาว่ะ โจเซฟ
翼。
โจเซฟ ต้องโจเซฟเท่านั้นแล้วล่ะ โจเซฟ
俺がチームのバランスを取ってみせるぜ。
เอาว่ะก็พอเลยละ ไม่เกินความคาดหมาย ถือว่าโอเคที่ครบทุกตัวเลย เราไม่ได้เสียหายหนักมาก เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกตู้หนึ่งนะทุกคน นี่ตัวที่เราต้องการก็คือน้อง โอโซระ นะจ๊ะ ไปกันเลย น้องนก3ตัว อุ๊ย มาอีกแล้ว
連携も俺の武器だぜ。
มีลุ้นอีกแล้วจ้า เอาวะ มา รีบวับ โอ้โห มา2เลยจ้า เอาวะ เอาดิ เปิดเลย อย่าซ้ำนะ อย่าซ้ำนะ เอา
俺が
ไม่ใช่ไม่ใช่มีอีกลุ้น
このチームを守り抜
โอ้โห
俺の二段タックルでボールを奪ってやる。
เหมือนเมื่อกี้เลย น้อง ทำไมน้องเหมือนเมื่อกี้เลย มันไม่น่ารักเลย นี่แต่จะเหมาทุกตัวไม่ได้นะ
いいところを見せてやるぜ。
やろうパジョル。
ทุกตัวได้ทุกตัว มันก็ไม่น่ารักเลยนะ แต่ก็ยังดีที่ได้ครบอะเนาะ ขอแบบการันตีแล้วเปิดได้ตัวที่ต้องการเลยแล้วกัน ได้ปะ เนี่ย ฟรุ้งฟริ้ง ฟรุ้งฟริ้ง
必死でついてこい。
リバウールさん。
มีหวังแล้วล่ะ น่าจะได้ลุ้นแล้วล่ะ ว่าจะเป็นตัวอะไร อุ้ย แต่ว่า ผู้เล่นใหม่1ตัวเท่านั้น อีกอันไม่รู้ ซ้ำ ซ้ำทำไม
ペナルティーエリア外からのシュートは決めさせない。
ซ้ำทำไม นี่เราต้องไปรอการันตีรอบ2หรือ ไป เราจะไม่ย่อท้อ เราจะเป็นคนดวงดีไม่ต้องรอการันตีก็ได้
必死でついてこい。
วิบวับเปล่า ไม่วิบวับว่ะ
若道流空手の真髄見せてやる。
ไม่ใช่ตัวที่เราสนใจ ผ่านไปเลย มา
何？
ไปต่อ รอบนี้การันตีแล้วนะ อย่าซ้ำนะ
いいところを見せてやるぜ。
เหลือตัวเดียวนะ อย่าซ้ำนะ เอ้าทำไมน้องเงียบอ่ะน้องเงียบไปเลย เอาแล้ว บอกว่าอย่าซ้ำนี่ไม่เข้าใจหรือไง ทำไมต้องซ้ำไม่อยากซ้ำไม่อยากซ้ำกับคนอื่น เราก็คงต้องพักอะทุกคน ไม่ไหวจะเคลียร์ การันตี2รอบไม่ได้เลยแถมได้ตัวซ้ำมีลุ้นตั้งเยอะเสียดาย ก็เอาล่ะทุกคนคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะประสบความสำเร็จ1ยังไม่ประสบความสำเร็จ1นะคะใครที่ได้ตัวครบยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย